เพียงแค่ฟังคำแนะนำชีวิตอันทรงพลังที่คุณต้องฟัง เพราะสิ่งเหล่านี้เผยให้เห็นความจริงที่ขัดแย้งของสังคมที่ชอบตัดสินคนอื่นเร็วเกินไป ถ้าคุณอ้วนขึ้น คนจะมองว่าคุณกินไม่ยั้ง แต่ถ้าคุณผอมลง คนจะสงสัยว่าคุณป่วยหรือเปล่า คุณแต่งตัวสวยเก๋ก็ถูกหาว่าโอ้อวด แต่งตัวธรรมดาเกินไปก็ถูกหาว่าจน พูดความจริงพูดตรงๆ ถูกติว่าไม่ให้เกียรติกัน นิ่งเงียบไม่พูดกลับถูกตราหน้าว่าไม่สู้ ประสบความสำเร็จก็มีคนว่ามันเย่อหยิ่ง ชีวิตมันยากลำบาก ก็มีคนด่าว่า อ๋อ มันเกียจคร้านนี่เอง ซื่อสัตย์เกินไป ถูกมองว่า หืม เด็กๆ ปิดบังความจริงกลับถูกมองว่าโกหกตัวเอง ความจริงที่ต้องจำให้ขึ้นใจไม่ว่าคุณจะทำอะไร คนก็จะวิจารณ์คุณได้เสมอ คำตัดสินของเขาไม่ได้บอกว่าคุณแย่ แต่มันสะท้อนว่าพวกเขานั่นแหละไม่มั่นใจในตัวเอง มันเป็นปัญหาของเขา ทางออกมีให้เลือก มีให้แก้ หยุดแคร์คำวิจารณ์จากคนที่ไม่เข้าใจชีวิตคุณ ทำสิ่งที่ตัวเองรัก แม้คนอื่นจะมองว่ามันแปลกๆนะ ทุ่มเทกับสิ่งที่เติมเต็มชีวิตใจของคุณ แม้จะขัดกฎเกณฑ์ของสังคมก็ตาม ค่อยๆสร้างชีวิตในฝันของคุณไปทีละขั้นทีละขั้น ทุกวันคือการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ ชีวิตนี้เป็นของคุณค่ะ ไม่ใช่ของคนที่มาวิพากษ์วิจารณ์คุณ คนที่กลายเป็นตัวตนที่แท้จริงได้ คือคนที่ไม่ยอมให้ใครมาตัดสิน จำไว้ว่า เป็นไปไม่ได้จะกลายเป็นฉันทำได้ ก็ต่อเมื่อคุณเริ่มลงมือทำ ฝากไว้ให้คิดค่ะสำหรับคลิปนี้ ถึงแม้เราจะแก่แต่เราเก๋า ปัญหาของเขาไม่ใช่ปัญหาของเรา แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ